พี่น้องเอ้ย
สำบายดีพี่น้อง
ปากบ่ได้
นำหา
แม่นบ่มาหาดิ
มาหามาหามาหาน้ำ
มาหาเฮง
หาเล่นบักลี่แล้ว
หา
โอ
มา
มาหา
้ย
หาน้ำหา
เฮงบ่
สวัสดีครับพ่อขมอดครับอู้หอดแล้วหอดแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีพยุทธ์น้ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใด
สวัสดีแม่ติ่งนะครับ
มาหาตัวนี้แหม
มาหาน้ำหาพี่มาหา
มหาหิง
หามาหาบ่เห็น
เด้
จักพี่มาหาไปใส่
หรือว่ามหาการุณิโกนาโถ
พี่มาหาตามหามาหา
เปิดคือเสียงตึมๆเถอะเนาะทางคุณบ่เป็นหยังดอกว่า
อืมเอาถึงดอก
บ่ถึงดอกบ่ถึงดอกอืมคุณเฮ็ดเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
นั่งเบิ่งลูกๆลงของ
คือว่ารถอุ๋งอิง
เปิด
อ๋อ
รัก
มีกี่รถอุ๋งอิง
รักอุ๋งอิง
รัก รัก รักทหารอากาศอยู่นี่
ผู้ใดผู้เขียน
ทหารอากาศอยู่ไส
นี่นี่เห็นไหมนี่ทหารอากาศ
อ๋อรักอุ๋งอิง
ผู้ใดเราเขียน
ว่าแม่นรถอุ๋งอิง
บ่แม่นบ่แม่นเอามาฮอดเดินไปพอ
บ่มีหยังไทยทอนตะโดนละ
เป็นผู้ใดเรามาหาเขียนเส้นเนี่ยว่ารักอุ๋งอิงอยู่เนี่ย
ไอ้ ต่อยุค่าเนี่ย
ผู้หญิงหรือผู้ชายว่าติ
คุณพี่น้อง
เออผู้หญิงกับผู้ชายเอา
มันก็เด้ยเนาะว่าติ
ยูทูบเบอร์ไทยต่ออยู่ค่าไทยปัว
เออว่าแต่ในผู้หนึ่งบ่มีหม่องสิไปพี่น้องเอ้ย
เอาเนี่ยมันคือดับ
หาหม่องไทยบ่ได้ไทยหอดต่อยุค่าบัดนี้
มันท้ายไปมันคือดับ
เออไทยไปไทยโอ้แสดงว่ามีของ
เปิด
จอยอยู่กัน
อีหลีเลยดับท้ายไม่ได้นี่
ต่อยุค่าเอาแล
เออไทยไหมเลยไทยไหม้เลย
วบัดนี้เลี้ยงลึกลับแล้วบัดนี้
งานเข้าแล้วเกิดขึ้น
ปาฏิหาริย์แล้วบัดนี้
คือวางสัตว์
ไทยยังบ่ไทยไทยปวก
เอ้า
ท้ายมาดีๆหัวก็ได้เปิดเปิดมาได้ประสาสามนาทีไหม
มาถ่ายปวกปั๊บหายเลย
ไทยปวกปั๊บ
ท้ายปวกหายไปเลยคือจังเขาตัดถิ่ม
เอาหายอีหลีได้เมื่อกี้ในกล้องนี่เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่
อืม
ตัดไปปึ๊ดเลยอ่ะ
เปิดเลย
เอาเอาไม่เปิด
มีปวกจักตัวเฮ้ย
เอาไม่กัน
ห่วยจักแล้วผู้ใดจะเป็นคนนับ
นับนับนับมึงปวกเช็คตัวนับนับนับ
เอาแล้วตำหมด
อ่าตะตุ่นกำลังลงล่าง
ไทยปวกไทยนั่นไปแล้วพี่น้องประเดี๋ยวนี้
ลงล่างไปต่อเอาได้เห็นบ่
ฮะ
ฮะ
ต่อเอาได้เห็นบ่
ต่อจังได
ได้
อ๋อได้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 วันนี้ขั้วหลังบ้านเฮ็ดหยังเอาเอาได้ยินดิ
มื้อนี้บ่
นะ
จักบ่ทันได้มีหยังเลย
บ่มีแนวกินตัวกระเลียนไปพุ่นเด้อกลับออกไปไปไปครัวลุงโลดไป
ไปเดินย่างอยู่หน้าตลาด
ตลาดไทยอีก
ว่าน่ะครัวลุงโลดเพชรธงชัยพุ่น
อยู่ไส
เอาอยู่นี่ดิออกไปปากทางนี่ดิ
บ่เราอยู่นี่ติ
เอาแล้วขายลาบอยู่นี่เด้อ
เนี่ยไกลบ่
เอาปากทางตรงเข้ามาเนี่ยมาจากโลนี่พอกิโลป่ะ
อ๋อทางเขามาน่ะ
เออสนามบินนี่แม่ร้านอยู่หน้าสนามบินนี่แม่
เอาไปเขาอยู่หน้างาน
เรายังยืนใส่เสื้อแดงยืนอยู่ข้างทางอยู่ดิ
กินหยังกันแล้วดอก
เฮ็ดเฮ็ดแย่เราอยู่
ลุงโลดเพชรธงชัย
ถามแน่
ใครๆรู้จักผลงานเป็นหลัก
ทางคนเล่าวเห็นไหม
โอ้หาซื้อยาแก้ไข้เบิ่งนะเยอะซื้ออิหยังก่อน
หวานนี่ยังกันที่ว่านะ
อ๋ออะไรวะ
เบี้ยนี่ยังที่พ่อว่าเห็นไหม ว่าสิฝากพอพอดีพอบีโทรโทรไปหาพ่อบีเมื่อเช้าจำบ่ได้
ไอ้นั่น นอ นอแรด
ฝากซื้อยา
อ๋อ ยา
บ่แม่นยา
โอ้
นอแรดครับมันมีขาย
โอ้ยจักผู้ใดสิได้มาล่ะพ่อเอ้ยเพราะของหาง่ายบ่เลี้ยงไว้ได้คือควายเด้
อืม
โอ้ยจักแล้วห่ามันมี ฝั่งนั้นหลายแท้เดะ
เลี้ยงบ่ได้คือควายแล้วเขาสิมาฆ่ามาหยังมันกินซี้นได้อยู่ติ
แนวหายากเติบอยู่
มันกินบ่ได้แต่ว่า โอ้ ของดีเดะ
อืม
เขาขายอยู่ทางพู้นห้าสิบบาทไทยเองเนาะ
เอาผิดเด้
เป็นล้าน
นี่ร้านกีบเลย
โอ้
มันชาติไทยนี่แหล้ว
ร้านพญยุทธ
โทรคุยกันเมื่อเช้าว่าสิเอาเงินมาฝากลูกจักล้านหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้
ล้านกีบว่าซั่น
เอาละ
ล้านกีบก็ได้หลายบาทอยู่เด้เนาะ
แต่งตัว แต่งตัวกูว่ามันเซลไปหาขายอั่น
ไอ้
พอ
ซีดี
พอดีละมาหาได้แต่งเมียเลย
บ่ว่าประกันบ่
โอ้โห ซักเหรอเว้ย
เอ้ย
ว่ามันน่าจะซักผ้าที่ห้าหอยมันหาจะตีนใช่เบิ่งเสื้อผ้าเขาหอยเสื้อผ้าคนของห้างอยู่นี่เบิ่งว่าพุ่น
ขายไก่โพดเด้อว่าเด้
ใกล้ใกล้ไรมัน
จอบตายมีหยังบ่จอบจอบทรายปลวกเด้อพี่น้องมื้อหนึงไปเดี๋ยวไปหน้างานไปเบิ่งครัวหลังบ้าน
เห็นหัวชิวก่อนนะ อืม
ว่าหลังบ้าน
ครัวครัวครัวพ่อมอดนี่นะบ่ได้เฮ็ดหลายมื้อแล้ว
ตอนนี้ได้รถจอดอยู่นี่เนี่ยมันบ่มีแนวเฮ็ด
นั่นล่ะเดี๋ยวสิไป
ไปหาเนี่ย
ย่างเลาะเบิ่งว่าหามีอิหยังพอได้
นี่มังจอดแล้วล่ะ
เอาไม่ยังนะเฮ้ยอยู่ในหันจอมปลวกไงสินะ
มาเฮ็ด เพราะว่ามันมีบ่แค่นั้นแหละ
แม่น
เอาเขาเจ้าเลี้ยงปลวกสิเหรอ
หลายแท้เดะอยู่ทางใน
โรงเรือนอีหยังนั่นแต่ว่าอยู่ในหันคือมีแต่ปลวกซะเด้อเดี๋ยวนี้
โรงเรือนปวก
ได้ล่ะอาจารย์เล็กบ่มีฮอด
เขาเจ้าเลี้ยงปลวกขายบ่ โรงเรียนเพาะเห็ดพะนะแต่ว่ามีแต่มีแต่ปลวก
โอ้มันมีเชื้อเด้บ่
นี่เปลี่ยนใหม่แล้ว
โอ้
โรงเรียนเพาะปวก
เพาะปลวก
มันมีเชื้อเฮ็ดเชื้อหยังบ่แน่ได้เฮ็ดปวกอาจจะเกิดแถวนี้นำบ่
นี่แล้วมาหาขอเรียกดีมาแล้งนี่แหละเนี่ย
แม่นบ่เอาไปแป้งไปลูบเลยเนาะพ่อเนาะ
แมน
อันไปบ้านพ่อมอดมื้อนั้น
กันได้ตัวใด
ได้หนึ่งหกหก
นั่นมันจะคือเหรอเดี๋ยวที่นี่เนาะ
บ้านเลขที่เล่าแม่นี่หยังอ่ะ
อ่าพ่อมอดบ้านเลขที่หยังนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
เด้อพี่น้องมื้อนั้นไปนี่บ้านพ่อมอดขอโชคขอลาภยูทูบเบอร์
หนึ่งเจ็ดแปดเด้อพี่น้องพี่น้องบอกให้ถามมื้อนั้นลืมลืมถามหัวเจ้าสิ
เออเริ่มถาม
ได้หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดแปด
อ่า
อวยอวยไปให้เราบอกเถอะ
บ้านเลขที่น่ะมันหนึ่งเจ็ดแปด
เออ
หมู่สิบสี่
บอกไม่แน่ไอ้พี่น้องบอกให้มาถามเจ้าอยู่
สิบสี่
บ้านเลขที่
เลขธูปที่จุดน่ะมันหนึ่งหกหกเนาะมาหาเนาะ
แม่นครับ
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดหมู่สิบสี่ ถนนถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง
เออ
อืมเอาว่าไป
หลายไปเลยเนาะบัดนี้
แต่ว่าศูนย์หนึ่งข่อยได้แล้ว
แม่นบ่
ข่อยได้แล้ว
ตอนแรกก็ซื้อไว้แล้วได้หกหก
ไม่ใช่ติงเอามื้อเช้านี่ล่ะเลขรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านเลย ไม่งั้นแล้วว่าเอาน้ำแม่เนี่ยเลข เงินล้านเนี่ยว่าซั่น
มื้อนั้นว่าซื้อหนึ่งหกหกมาเปิดเบิ่งอีกมื้อหนึ่งมันเป็นศูนย์หกหกงงเลย
ฮะ
มื้อนั้นซื้อเลขตัวลอตเตอรี่สองใบนั่นว่าซื้อกับแม่ค้าหนึ่งหกหก
อ่า
อืม
เปิดเบิ่งมื้อเช้ามันเป็นศูนย์หกหกได้จั่งใด งงเลย
เนี่ย
มีในกระเป๋าใบเดียวพร้อมนั่นนะ ผมงงนั่งงงอยู่มื้อเช้าเลยบ่ปากบอกผู้ใดก็เลยบ่บ่บอก
เจ้ เลยบ่ปากเลยแม่นบ่
เอาคันมันสิถูกก็ถูกแล้วปะ บ่แน่บ่นอนดอกแนวจั่งซี้
อาบน้ำอาบท่าใช่ล่ะโรงเรียนมีน้ำ
นี่แล้วอาบน้ำกรอกน้ำคือเอาน่ะน้ำไหลแห้งอยู่
เจ้
ไปเดี๋ยวนี้บ่เฮา
ใคร
มันสิอาบอยู่ถัง
ไปบางหม่องน้ำบ่มีนะ
ฮะ เนาะโจมลงนี่ก็ได้ดอกเฮามี ครบสูตรอยู่ พรุ่งนี้เราจะไปสกลนคร แล้วก็เมืองเลย
ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เมืองเลยก็จะว่าสินะคาดว่าสิอาญะอยู่นะ เพราะว่าปีนี้ท่านได้ไปยักเทีย
คนแล้วก็ไปเลยต่อ
นี่หยังบอสเฮ็ดหยังอยู่
มื้อนี้วันพุธ
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคอนเทนต์ให้
เลยก็แซ่บดีเด้เลยก็ได้
ยับไปยับมาได้ขึ้นมาอยู่เทิงถนนพี่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละจังออกง่าย
เอ้า นั่งใส่กำลังใจแรงใจลูกอยู่นี่แหละแม่ติ้งก็ได้หมากบัวซะแล้วก็ ทั้งจมแบบปวดหูปวดตา
หัวปวดหัวอีหลีพี่น้อง กินยาหยังจั่งสิเซา ยาพาราหมดว่าอายก็ก็เซาก็เซาก็อั่นก็ปวดคือเก่าแหม
ปวดหัวเส้นหัวเอ็น
มันเป็นปวด ปวดหนักหนักเป็นปวดจั่งใด
มีหรือเปล่าวันนี้ แนวมา อาเอ็มครับ
ไม่ยัง
อ่า
กำลังสิย่างออกไปครับ โอเคครับสำหรับที่นี่ครับ
เอาเตรียมตนเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าก่อนพุ่น ผู้หนึ่งไปหาเฮ็ดคอนเทนต์หยังบุ
เอาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับบ่ไปไสแล้ววนๆเวียนๆอยู่หัวรถนี่แหละ
อ่ะคลิปนี้ไว้สักมีสักก่อนพอกันไหมคลิปไหนคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ